เอ เอ เงียบเงียบเงียบรีบอาบรีบเสร็จรีบอาบรีบเสร็จเงียบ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  เอไม่เอานะไม่เอาโอ้ โอ้ ไม่หนาวนะ ไม่หนาวไม่หนาวไม่หนาว เอพูดแล้วฟังนะพูดแล้วฟังนะโอ้ เอ พูดแล้วฟังนะโอ้ยังไงยังไงบอกดิบอกที่โอ้ อา เอ โอ้ฟัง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 กันก่อนฟังกันก่อนฟังกันก่อนฟัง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  ฟัง ฟังนะ ฟังกันก่อน ฟังกันก่อนนะ ฟังกันบ้างโอ้ยแม่ไม่มีมือ ขอให้ฟังกันบ้างนะ อ่ะเกาะนั่นไว้เกาะไว้ เกาะไว้นะ ฟังฟังเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียวพูดแล้วฟังเดี๋ยวเดียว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  พูดแล้วฟังเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดียวนะเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดียวนะเอาผ้าเช็ดตัวมาเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวเดียว เอ๊ะเอ๊ะน้องพี่ไม่เอาอารมณ์ไม่ดีนะ อารมณ์ไม่ดีคือหน้าตาอารมณ์ไม่ดีคือหน้าตา นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ เอายกขาขึ้นยกขาขึ้นหันข้างหันข้างหันข้างทำไงหันข้างหันข้างทำไงหันข้างหน่อยหันข้างหน่อยเอายกขาแม่หน่อยยกขายกขานี่ขานี่ยกขาไอ้หนูยกขานี่ยกขานี่ยกขานี่ยกขา ยกขาหน่อยครับ ยกขาหน่อยครับยกขาแม่ยังยกขายกขาหน่อยหันข้าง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  หันข้างเนาะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับ ต่อไปต้องอาบน้ำอุ่นแล้วล่ะ เพราะว่าต่อต้าน ให้อาบน้ำอุ่นละ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวให้อาบน้ำอุ่นแล้วต่อไป ไม่อาบน้ำเย็นละ ต่อต้านละ จะอาบน้ำอุ่นก็เห็นว่าอากาศมันไม่เย็นก็เลยให้อาบน้ำเย็น มีปัญหา ต่อต้าน อันนี้อ่ะ อันนี้โอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเนาะเสร็จแล้วโอ้แป๊บเดียวแป๊บเดียว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วเนาะเสร็จแล้วอ่ะสะบัดสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบ สะบัดสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบสะบัดบ๊อบโอ้ ค่ะสวัสดีค่ะหนู อ่ะเสร็จแล้วอาบน้ำให้น้องค่ะ โอ้เงียบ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 ไปเงียบเงียบโอ้ เสร็จแล้วเสร็จแล้วไปไปไป เสร็จแล้วเนาะไปไปไป มาเลยป้าเหลืออะไรอะคะ เหลืออะไรนะ
ขนมจีนป่ากะทิผัดไทย
เหรอ ป้าเอาต้องทอนไหม
ตอนเด็ด39 บาท
39
ตอน11 บาท
เดี๋ยวนะป้า เดี๋ยวนะ
เป็นไร
กลัวลื่น อ่ะ ทอนเดี๋ยวจะกวาดน้ำตรงนี้ออก ทอนแล้วก็ใส่ไว้ เดี๋ยวแป๊บ อึ๊บ เงียบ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 เขาอาบน้ำแล้วเขาโกรธ <laughs> เขาอาบน้ำแล้วเขาโกรธ เขา
นี่นะ11 บาท
ทอนเอาทอนเอา
อ่ะ ไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ ร้านทอนเอาชื่อร้านทอนเอาดีไหม <laughs> ขอโทษจ้า